อีอยากจะให้ดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการให้น้ำระยะของการให้น้ำระยะที่สมบูรณ์และ perfect ที่สุดเลยนะคะก็คือการให้น้ำลักษณะนี้นะคะเห็นไหมคะ โคนแห้งนะคะโคนแห้งห่างจากโคนนะคะจากต้นแล้วจับมาปุ๊บเนี่ยก็คือประมาณ1ศอกนะคะประมาณ1ศอกคราวนี้ระยะออกมาตรงนี้ปุ๊บเห็นตรงนี้ไหมคะจะชื้นอยู่ตลอดนี่คือให้น้ำชื้นอยู่ตลอดได้น้ำขังได้แต่อันนี้คือความชื้นนะคะลักษณะของน้ำความชื้นและการให้ปุ๋ยต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดเลยนะคะนี่คือภาพและก็ลักษณะที่ทางแลบบอกมาก็คือการให้น้ำแบบนี้โคนแห้งเห็นไหมคะเนี่ยโคนแห้งนะคะโคนแห้งต้นแห้งนะคะโคนแห้งต้นแห้งแล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยจะเป็นลักษณะห่างจากต้นประมาณ1ศอกนะคะอันนี้คือถือว่าสมบูรณ์ที่สุดพยายามไม่ให้ต้นเปียกนะคะพยายามไม่ให้ต้นเปียกต้นที่จะเปียกตรงนี้ได้ก็คืออาบยาเท่านั้นเพื่อกันแมลงนะคะแต่ต้องเป็นยาที่ไม่ตกค้างนะคะเป็นยาที่ไม่ตกค้าง